โทรุโอนิกิมองเห็นชนาธิปมากขึ้นแล้วพร้อมเร่งปลุกฟรอนตาเล่ให้กลับมาด้านซิโก้เชียร์ซุปตาเวียดนามมาลุยไทยลีกเกิดขึ้นได้ยังไงติดตามในคลิปนี้ครับสวัสดีครับก่อนต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยคลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของพี่เจชนาธิปและทีมคาวาซากิฟรอนตาเล่รวมไปถึงเรื่องราวของนักเตะเวียดนามที่อยากจะมาค้าแข้งฟุตบอลไทยลีกเป็นยังไงบ้างติดตามกันแต่ช่วงแรกนะครับขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีอย่างเกรเน่กราโนล่าบาพัทนะครับที่ต้องบอกว่าอร่อยมากขึ้นมีประโยชน์มากขึ้นมีโปรตีนเพิ่ม5กรัมเพียงแค่70แคลเท่านั้นมี2รสชาติได้เลือกทานนะครับรสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพและรส cookie and cream ในราคาเพียงแค่12บาทซื้อกันได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขาคลิปนี้ไม่รอช้าเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับในคลิปนี้นะครับมาจัดหนักจัดเต็มในช่วงแรกเนี่ยพูดถึงเรื่องราวของพี่เจชนาธิปสงกระสินในการค้าแข่งกับคาวาซากิฟรอนตาเล่กันหน่อยอย่างที่ทราบนะครับในช่วงหลังเนี่ยสถานการณ์ของพี่เจชนาธิปในทีมฟรอนตาเล่ดูดีขึ้นนะครับได้กลับมาลงสนามในฐานะตัวจริงและตัวสำรองอยู่บ่อยครั้งแล้วก็อยู่ใน squad ชุดหลักที่จะลงเล่นของฟรอนตาเล่มากขึ้นกว่าในช่วงต้นฤดูกาลนะครับอย่างที่ทราบว่าโอนิกิมีการปรับเปลี่ยนระบบมาใช้เป็น 4-2-3-1 ซึ่งจะใช้ตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกจะจ๋า1คนซึ่งพี่เจชนาธิปก็จะได้เล่นตำแหน่งที่ถนัดแบบเต็มที่ก็จะแข่งกับวากิสกะในตำแหน่งนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนี้ผมเชื่อเลยนะครับว่าจะได้เห็นพี่เจชนาธิปลงสนามมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนคราวนี้ก็อยู่ที่ฟอร์มการเล่นว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่ตอนนี้ต้องยอมรับนะครับว่าคาวาซากิฟรอนตาเล่ต้องหาจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ให้ได้โดยไวที่สุดเพราะหลังจบเกมที่แพ้กัมบะโอซาก้าเนี่ยทำให้ฟรอนตาเล่เนี่ยลุ้นเหนื่อยมากนะครับในการขึ้นไปลุ้นตำแหน่งหัวตารางและทีมฟรอนตาเล่เขาเป็นทีมที่ซีเรียสมากถ้าเกิดเขาแพ้เนี่ยโหเขาเป็นทีมที่แบบทีมใหญ่นะพอแพ้ปุ๊บเนี่ยโอ้บรรยากาศในทีมต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างเครียดมากตอนนี้โทรุโอนิกิพยายามปรับจูนนะครับอย่างที่บอกว่าเขาให้สัมภาษณ์ไปแล้วนะว่า เขารู้ปัญหาและปัญหาอยู่ที่ตัวเขาเรื่องของระบบวิธีการเล่นพอมันเป็นระบบเดิมๆยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะ ยังยึดแบบระบบแบบต้อง pattern นี้เป็นหลักเน้นต่อบอลเข้าทำช้าเนี่ยมันก็เริ่มโดนคู่ต่อสู้จับทางได้ซึ่งโอนิกิหลังจากนี้ให้จับตามองนะครับคาดว่าเขาจะมีการเปลี่ยนให้ฟรอนตาเล่เล่นเกมรุกได้ไวขึ้นกว่าเดิมนะเพราะว่าถ้าเกิดไม่ปรับเปลี่ยนและเล่นแบบเดิมและแพ้แบบนี้อีกเนี่ย โอนิกิอาจจะอยู่ฟรอนตาเล่ได้ไม่นาน ถ้าในวิถีของฟุตบอลนะส่วนเรื่องของพี่เจชนาธิปเนี่ยอย่างที่ทราบนะครับว่าที่พี่เจชนาธิปเขาไม่มีชื่อในเกมที่กลับมาจากทีมชาตินะเจอซัปโปโรและเป็นสำรองในฟุตบอลถ้วยเนี่ยหลายคนเป็นห่วงว่าโหโดน drop อะไรอีกแล้วแต่ผมพูดเรื่องจริงไปแล้วว่าพี่เจชนาธิปเขามีอาการล้าจากทีมชาติและเขามีอาการบาดเจ็บกลับมาเล็กน้อย ทางฝั่งทีมงานโทรุโอนิกิเนี่ยเขาเล็งเห็นว่าเฮ้ยให้พักดีกว่าถ้าเกิดจะฝืนใช้เนี่ยเดี๋ยวมันจะเจ็บหนักแล้วมันจะส่งผลเพราะตอนนี้เขาต้องการใช้ชนาธิปผมก็พูดย้ำไปแล้วพูดย้ำไปอีกเพราะผมไป อยู่ที่ญี่ปุ่นมาไง พอเขากลับมาสมบูรณ์เต็ม 100% ไม่มีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยใช่ไหมเขาก็ได้รับโอกาสลงเล่นเพราะฉะนั้นสถานการณ์ของพี่เจชนาธิปเนี่ยในทีมฟรอนตาเล่เนี่ยจะดูดีมากขึ้นแล้วกันและล่าสุดเนี่ยหลังจบเกมที่แพ้กัมบะโอซาก้าเนี่ยพี่เจชนาธิปได้รับคำชมจากโทรุโอนิกินะครับ โอนิกิให้สัมภาษณ์กับสื่อหลังจบเกมนะเขาบอกว่าเขาคิดว่าชนาธิปเนี่ย ได้บอลมากขึ้นและเทคนิคของชนาธิปจะช่วยทีมได้แต่ก็ต้องได้บอลมากขึ้นกว่านี้รวมไปถึงก็บอกว่าชนาธิปเป็นผู้เล่นที่พยายามพาบอลขึ้นหน้าได้เยอะมากและหวังว่าหลังจากเนี้ย บอลจากชนาธิปเนี่ยจะสามารถสร้างสรรค์เกมให้กับฟรอนตาเล่ได้และเขาก็เรียกได้ว่า ในการฝึกซ้อมต่างๆเนี่ยเขาก็เรียกพี่เจชนาธิปมาติวเข้มพร้อมกับบรรดาแนวรุกว่าวิธีการเล่นหลังจากเนี้ยมันจะแตกต่างจากเดิมกว่าหน่อยเพราะถ้าดูเนี่ย ไอเกมล่าสุดเจอกัมบะเนี่ย พี่เจเนี่ยเขามีความสามารถอยู่แล้วในการพาบอลขึ้นหน้าแต่เพียงแค่ว่าพอเขาพาบอลขึ้นไปข้างหน้าคุณสังเกตไหม มันไม่มีตัววิ่งหลังลายไม่มีตัววิ่งช่องให้ พวกโทโนะเอียนางะมิยาชิโร่เนี่ยถ้าวิ่งช่องดีๆเนี่ยบอลของพี่เจชนาธิปเนี่ย มันจะมีประโยชน์มากนะในการทะลุช่องซึ่งเรื่องนี้โอนิกิเห็นนะครับและโอนิกิก็ไปติวเข้มบรรดาแนวรุกคนอื่นๆว่าอาจจะมีการวิ่งหลังลายวิ่งหาช่องกันเพิ่มมากขึ้นหลังจากนี้อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจเพราะฉะนั้นสถานการณ์ของพี่เจชนาธิปในทีมฟรอนตาเล่ โอเคขึ้นถ้าเขาไม่เจ็บเนี่ยอยู่ใน squad ทีมแน่นอนรอติดตามนะครับและหลังจากเนี้ยมันจะเข้าสู่ช่วงที่ฟรอนตาเล่เนี่ยถ้าจะกลับมาได้ต้องกลับมาช่วงนี้ครับเพราะเขาจะได้เล่นในบ้าน3นัดติดต่อกันเลยนะไล่ตั้งแต่ในวันสัปดาห์นี้เจอกับนาโกย่าแกรมปัสถ้าจำไม่ผิดวันที่15เมษายนจากนั้นกลางสัปดาห์เล่นในบ้านอีกในฟุตบอลลูวานครับแล้วก็เล่นในบ้านอีกหนึ่งเกมในฟุตบอลเจลีกพบกับอุระวะเรดเดมอนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะกลับมาคือต้องกลับมาช่วงนี้แล้วนะครับแล้วโอนิกิก็เน้นแน่นอน3นัดหลังจากเนี้ยเขาวางเป้าที่จะชนะทุกเกมแต่อย่างที่บอกว่าฟรอนตาเล่ถ้าเกิดอยากจะชนะคู่ต่อสู้มันก็ต้องมีอะไรใหม่ๆต้องวิ่งให้เยอะวิ่งหลังลายเข้าทำเกมรุกต้องไวขึ้น หรือแม้กระทั่งอาจจะมีการปรับเปลี่ยนผู้เล่น เอียนังอะอาจจะต้องเล่นในอีกแบบหนึ่งไหมหรืออาจจะลองเปลี่ยนก็รอดูนะครับผมว่าเขาอยู่เฉยไม่ได้ถ้ายังคงอยู่เฉยเนี่ยสถานการณ์ของโอนิกิจะลำบากเพราะตอนนี้เขาโดนกดดันจากสื่อจากทางฝั่งฟอนตาเล่แล้วก็จากแฟนบอลฟอนตาเล่ค่อนข้างหนักนะครับอ่ะก็รอติดตามแล้วกันผมเชื่อว่าพี่เจชนาธิปเนี่ยยังคงมีบทบาทสำคัญแหละในทีมคาวาซากิฟอนตาเล่เขาก็ยังคงสู้เลยครับเขาพยายามทำเต็มที่เห็นบทสัมภาษณ์ล่าสุดเปล่าเขาก็ พยายามเล่นในแบบฉบับฟอนตาเล่จริงอยู่แบบฉบับแบบนี้เขาอาจจะไม่ถนัดแต่เขาก็พร้อมทำตามที่โค้ชสั่ง อยู่ที่โอนิกิจะใช้งานพี่เจชนาธิปในรูปแบบไหนคือเรื่องของการเล่นเจลีกสำหรับพี่เจ เขาสอบผ่านเขาไม่ต้องพิสูจน์อะไรในเจลีกแล้วคุณผู้ชมเขาเล่นเจลีกมา 7-8 ปี เป็น100กว่าเกมและเขาเล่นนานกว่าอยู่ไทยลีกเขาคือนักฟุตบอลเจลีกที่แบบมีความเชี่ยวชาญสูงอยู่ที่ว่าโค้ชคนนั้นจะดึงศักยภาพของพี่เจออกมาในรูปแบบไหนแต่ตอนนี้โอนิกิยังทำได้ไม่เต็ม 100% ก็รอดูหลังจากนี้ว่าเขาจะเค้นออกมาได้ดีเหมือนตอนที่พี่เจอยู่กับเปโตรวิชหรือเปล่ารอติดตามนะครับส่วนพี่เจเองเขาอาจจะต้อง ปรับในหลายจังหวะการเล่นกับเพื่อนร่วมทีมแต่เขาก็พร้อมสู้อยู่แล้วนะครับนี่ก็เป็นข่าวสารมาฝากกันย้ำอีกครั้งนะครับนัดต่อไปเจอกับนาโกย่าแกรมปัสแต่ผมมีข่าวไม่ดีมาฝากกันนัดนี้ยังไม่มีถ่ายทอดสดผ่านทางเสียงสปอร์ตนะกำหนดการเดิมเนี่ยคิดว่าน่าจะถ่ายแบบนี้นัดเจอนาโกย่าแต่ล่าสุดก็ยังไม่มีการถ่ายทอดสดนะครับเดือนเมษายนน่าจะยากและลุ้นอีกทีพฤษภาถ้าพฤษภายังไม่ถ่ายก็ทำใจก็ต้องไปหาช่องทางอื่นดูรอติดตามนะครับนี่ก็เป็นข่าวสารของพี่เจชนาธิปที่มาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับจากนั้นขยับไปพูดถึงเรื่องราวของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกันหน่อยนะครับล่าสุดเนี่ย คุมทีมฮองอัญญาลายนะครับเปิดบ้านเสมอกับทีมคานฮัว 1-1 โค้ชซิโก้เนี่ยเวลาที่เวียดนามเขาจะมีข่าวอะไรกับฟุตบอลไทยก่อนที่ล่าสุดเนี่ยมีข่าวว่าเอเย่นของกวงไฮเนี่ยอยากให้ทีมไทยลีกยื่นข้อเสนอมาเพื่อเอากวงไฮมาเล่นฟุตบอลไทยลีกแล้วก็มีรายงานบอกว่าค่าเหนื่อยของกวงไฮไม่แพงพร้อมจะลดพร้อมจะกลับมาพิสูจน์ในอาเซียนกับลีกระดับท็อปอย่างไทยลีกนะครับแล้วก็มีหลายคนบอกหุยเอามาไหมหรือจะไม่เอาดีกว่าสโมสรไทยเพราะว่านักเตะไทยคุณภาพก็ดีและกวงไฮก็ไม่ได้แบบเซอร์ไพรส์พิเศษอะไรขนาดนั้น ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยโค้ชซิโก้บอกนะครับก็มีผู้สื่อข่าวเวียดนามไปสอบถามว่า ตอนนี้มีข่าวว่านักเตะระดับซูเปอร์สตาร์ของเวียดนามเนี่ยมีโอกาสจะไปเล่นในไทยลีกโค้ชซิโก้ก็บอกเลยว่ามันจะเป็นสัญญาณที่ดีเมื่อนักเตะสามารถแลกเปลี่ยนสภาพแวดล้อมกันได้ในอาเซียนไทยลีกมีนักเตะอาเซียนส่วนนักเตะเวียดนามเองก็สามารถสั่งสมประสบการณ์ที่สำคัญเพราะไทยลีกเป็นลีกที่แข็งแกร่งและสามารถรับแรงกดดันในสภาพแวดล้อมใหม่ๆมันจะเป็นผลดีของนักเตะเวียดนามเองนะครับอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของโค้ชซิโก้คือทางฝั่งเวียดนามผมเชื่อนะพอเขาไปอยู่ระดับท็อปอย่างอื่นไปไม่ได้ เขาก็ยังไม่อยากเห็น นักเตะของเขากลับไปเล่นเวียดนามอาจจะให้เห็นไทยลีกเนี่ยคือบทพิสูจน์ของกวงไฮถ้าเขาเก่งจริงเนี่ยผมบอกเลยว่า มาแล้วดูได้แล้วผมเชื่อว่าน่าจะสร้างฐานแฟนคลับแต่ต้องลดค่าเหนื่อยหน่อยนะเขาบอกว่าค่าเหนื่อยค่อนข้างแพงเนี่ยใครจะไปจ่ายครับไปจ่ายบราซิลดีกว่าผมว่า rate กวงไฮเนี่ย สักประมาณเท่าไหร่เดียถ้ามาไทยลีกอะ แสนสองแสนประมาณนี้ไหม 2-3 แสนเหรอ ก็ไม่รู้อ่ะรอดูแล้วกันว่าจะมีทีมไหนไปดึงมาหรือเปล่านะครับแต่ถ้าดึงมาเนี่ยโหได้แฟนบอลเวียดนามแต่แฟนบอลเวียดนามเนี่ยผมจะบอกเลยนะมันจะแบ่งแยกเป็น2ฝั่งอ่ะเพราะผมเคยทำข่าวในเคสของดังวันลำเนี่ยแฟนบอลเวียดนามเขาก็โหดเหมือนกันนะในมุมมองของผมนะในโลกโซเชียลเนี่ยเบอร์ต้นๆเลยอ่ะรอติดตามนะครับคลิปนี้ประมาณนี้นะขอบคุณทุกการรับชมที่เข้ามาพูดคุยเข้ามาแลกเปลี่ยน คลิปนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยเดี๋ยวในช่วงสงกรานต์เนี่ยลงคลิปสุด exclusive นะไปดูบอลไปอยู่กับพี่เจชนาธิปที่ญี่ปุ่นว่าบรรยากาศเป็นไงรอติดตามกันในช่วงสงกรานต์นะครับคลิปนี้ประมาณนี้นะขอบคุณทุกการรับชมรวมไปถึงนะครับขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีอย่างกาเลเน่กราโนล่าบาพัทที่ต้องบอกว่าอร่อยมากขึ้นมีประโยชน์มากขึ้นมีโปรตีนเพิ่ม5กรัมเพียงแค่70แคลเท่านั้นนะครับมี2รสชาติให้เลือกทานรสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพและรส cookie and cream ในราคาเพียงแค่12บาทซื้อกันได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขานอกจากนี้นะครับยังมีของพรีเมียมคอลเลคชันใหม่ ก็เมื่อซื้อสินค้าเกรเน่ครบ300บาทเนี่ยสามารถนำใบเสร็จมาแลกได้ทางเพจเกรเน่สแน็คคลิปนี้ไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ